ข้อที่ 25 นะครับข้อนี้อัตราเหมือนกันสังเกตการลดลงแล้วกันนะครับ การเปลี่ยนแปลงนะ อันนี้ลด 2 ลด 1 เพิ่ม 3 สังเกตไหมครับว่า A ใช้ 2 B ใช้ 1 C เกิดขึ้น 3 น่าจะเป็น อ่ะให้ชัวร์ดูช่วง ลด 2 ลด 1 ลดเพิ่ม 3 อันนี้อีกอ่ะ ลด 2 ลด 1 เพิ่ม 3 ชัวร์ละ คงที่ตลอดการทดลองเวลาเปลี่ยนแต่อัตราคงที่เนาะแปลว่า 2a บวก b ได้ 3c ชัวร์ชัวร์เลยนะ ทีนี้ เขาบอกว่า ปฏิกิริยานี้ เป็นปฏิกิริยาอันดับ 0 ถูกเพราะว่าเวลาผ่านมาอัตราไม่เปลี่ยนแปลว่าความเข้มข้นที่ลดลงของ A กับ B ไม่มีผลต่ออัตราถูกไหมครับงั้นข้อนี้ถูกเขาถามข้อใดไม่ถูก สมการรวมก็ ตรงถูกไหมครับ 2a บวก b ได้ 3c ความเข้มข้นของสารตั้งต้นไม่มีผลต่ออัตรา อันนี้เหมือนกับข้อ 1 เนาะก็คือเป็นอันดับ 0 พลังงานก่อกัมมันต์ของปฏิกิริยาไปข้างหน้ามากกว่าย้อนกลับ คืออันนี้เป็นการรวมตัวไหม รวม 2 2 สารรวมเป็นสารเดียวน่าจะเป็นการดูดเนาะอ๋อรวมต้องคายถูกไหมครับ รวมต้องคายน่าจะเป็นลักษณะนี้งั้น EA ขากลับเนี่ยมันน่าจะสูงกว่าขาไปเนาะ มากกว่าก็ไม่ถูกแล้วข้อนี้มีโอกาสผิด อัตราการเกิดปฏิกิริยาเฉลี่ยหาได้จากช่วงเวลาใดก็ได้ เพราะว่าอัตราคงที่ตลอดการทดลองนะข้อนี้ผ่านต่อข้อ 4ต่อมาข้อ 26 นะครับ เขาบอกว่าเผาโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้สมการมาดุลเรียบร้อย เพราะว่าอุณหภูมิเท่าอุณหภูมิ100องศามีค่าคงที่ค่า K อ่ะ 0.04 เผาเท่านี้ 50 กรัมในภาชนะ 1 ลิตร จะสลายตัวไปแล้วเท่าไหร่ก็ง่ายๆเลยครับ ค่า K เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย ค่า K เท่ากับคิดเฉพาะแก๊สหรือ aqueous ก็ในนี้มีแต่ก๊าซ พอที่100องศาไอ้น้ำเป็นแก๊สนะครับ ทีนี้เนี่ย สองตัวนี้ต้องเกิดขึ้นเท่าๆกันถูกไหมครับเนาะ เขาบอกค่า K มา 0.04 แปลว่าตัวละเท่าไหร่ครับ อย่างละ 0.2 0.2 เนาะหน่วยเป็นโมลต่อลิตร ถ้า เกิดอันนี้ขึ้นอย่างละ 0.2 0.2 อันนี้ก็ต้องใช้ไป 0.4 ถูกไหมเพราะว่า 2 ต่อ 1 โมลต่อลิตรนะ เพราะว่าอันนี้เป็นโมลต่อลิตรเนอะแต่อันนี้เป็น solid เราไม่นิยมใช้เป็นโมลต่อลิตร เราคิดเป็นโมลแล้วกันเนาะ ภาชนะเท่าไหร่ครับ ภาชนะ1ลิตรก็ NaHCO3 เนี่ย1โมล สลาย ไม่ใช่1โมล 0.4 โมลเนี่ยสลายตัวไป 0.4